สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาอีกครั้งนะครับกับรายการ Soft News รายการที่รวบรวมข่าวสารภายในหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ และอยู่กับผมเช่นเคย10 เอกริมพรหมาสครับ
และดิฉันพนักงานราชการหญิงนริศราสายส่งค่ะ
ข่าวสารในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจะมีข่าวสารอะไรให้ท่านผู้ชมได้รับติดตามชมกันบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมและติดตามได้เลยครับ เรามาตามที่ข่าวสารแรกกันเลยดีกว่านะครับ กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ 3 มิถุนายน เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี พลตรีวัฒนา ฉัตรรัตนแสง รองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ผู้แทนผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ เป็นประธานจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ครบรอบ 45 พรรษา 3 มิถุนายน 2566 สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ซึ่งกิจกรรมประกอบด้วยพิธีทำบุญตักบาตรสงฆ์เพื่อถวายราชสดุดีและเฉลิมพระเกียรติ จากนั้นคณะผู้บังคับบัญชาได้ลงนามถวายพระพรชัยมงคลตามลำดับ ณ กองบัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ
มาตามกันที่ข่าวสารต่อไปค่ะ พิธีเปิดการฝึกทหารใหม่ผลัดที่ 1 ประจำปี พ.ศ. 2566 พบปะให้กำลังใจห่วงใยทุกเวลาอยากบอกให้รู้ว่าเราคือครอบครัวเดียวกันค่ะ พลตรีณรงค์ฤทธิ์ คัมภีระ รองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ผู้แทนผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิด การฝึกทหารใหม่ผลัดที่ 1 ประจำปี 2566 พร้อมทั้งกล่าวให้โอวาทแก่ครูฝึกทหารใหม่ และน้องๆทหารใหม่ณหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารสื่อสารที่ 35 หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจังหวัดลพบุรี และในห้วงวันเดียวกันเวลา 19 นาฬิกา พันเอกประเสริฐตาระรักษ์ ผู้บังคับกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาได้เข้าเยี่ยมพบปะพูดคุยให้กำลังใจน้องทหารใหม่ และถ่ายทอดความรู้พื้นฐานประสบการณ์ของการเป็นทหารอาชีพให้แก่น้องๆ พร้อมกันนี้ได้เน้นย้ำถึงความรักสามัคคีในหมู่คณะ และข้อห่วงใยต่างๆของกองทัพบก ให้อยู่ในกรอบมาตรฐานเดียวกันของทุกหน่วยฝึก เพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน
ดูจากสีหน้าแววตาผู้ฝึก แล้วก็น้องๆทหารใหม่ทุกนายนะครับ ต่างก็มีความมุ่งมั่นที่จะรับภารกิจนะครับ เป็นนี้เป็นอย่างมากเลยเดียวนะครับ
มาตามกันที่ข่าวต่อไปเลยนะคะ โครงการค่ายเยาวชนส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมประจำปี พ.ศ. 2566 ค่ะ กองพันปฏิบัติการจิตวิทยาจัดกิจกรรมโครงการค่ายเยาวชนส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมประจำปี พ.ศ. 2566 ให้แก่นักศึกษาและคณะครูอาจารย์ จากวิทยาลัยเทคนิคลพบุรีแห่งที่ 2 จำนวน 50 คน เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และอุดมการณ์ความรักชาติในหมู่เยาวชนสถาบันการศึกษาตลอดจนสร้างเครือข่ายการทำความดีไปยังพื้นที่ชุมชนทั้งนี้ในโครงการมีการพาน้องๆเยาวชนไปทัศนศึกษา ชมสถานที่ประวัติศาสตร์ของจังหวัดลพบุรี ตลอดจนจัดแสดงชุดขุนศึก 51 ให้กับนักศึกษาและคณะครูอาจารย์ ณ ห้องเรียนกองร้อยปฏิบัติการจิตวิทยาค่ะ ค่ะ เชื่อว่าน้องๆเยาวชนที่มาเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรมนะคะ คงจะได้ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ใหม่ๆกับการแสดงทั้งแสงสีเสียงของชุดขุนศึก 51 แล้วก็ชมสถานที่จริงนะคะ
ครับผมเชื่อว่ากิจกรรมดีๆอย่างนี้ครับก็จะมีโอกาสต่อไปนะครับสำหรับน้องๆนะครับที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมของกองพันที่จะจัดขึ้นในครั้งต่อไปนะครับเรามาตามที่ข่าวสารต่อไปกันเลยดีกว่านะครับเยี่ยมคลอดบุตรหายห่วงใยคลายกังวล หน่วยฝึกทหารใหม่กรมรบพิเศษที่ 3 รักษาพระองค์นำน้องทหารใหม่พลทหารบัญชาธาราเข้าเยี่ยมภรรยาซึ่งคลอดบุตรชายคนแรกทั้งนี้หน่วยได้มอบเงินสวัสดิการและสิ่งของช่วยเหลือให้แก่ครอบครัวเพื่อแสดงออกถึงความห่วงใยในทุกโอกาส อีกทั้งเป็นการสร้างขวัญกำลังใจ และคลายความกังวลให้แก่น้องทหารที่อยู่ในห้วงการฝึกเพราะเราคือครอบครัวเดียวกันณโรงพยาบาลกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องพลทหารบัญชานะครับที่ได้สมาชิกใหม่นะครับก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงทั้งแม่และลูกนะครับ เรามาตามที่ข่าวสุดท้ายของวันนี้กันเลยดีกว่านะครับเพราะรอยยิ้มของคุณคือความสุขของพวกเรากับการแสดงคอนเสิร์ตรักไทยหัวใจสี่ภาคในพื้นที่ค่ายกาวิละจังหวัดเชียงใหม่และหอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง เมื่อวันที่ 2 ถึง 6 มิถุนายน 2566 ที่ผ่านมาการแสดงคอนเสิร์ตรักไทยหัวใจสี่ภาควงดนตรี Smile Army on Tour จากกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาทำการแสดงดนตรีเพื่อเสริมสร้างอุดมการณ์ความภาคภูมิใจในความเป็นชาติไทยบทบาทหน้าที่ของกองทัพบก ในการปฏิบัติภารกิจเพื่อชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ และประชาชน ตลอดจนการสร้างรอยยิ้ม เสียงหัวเราะให้แก่ผู้ชมในงาน ณ สนามกีฬา กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 7 ค่ายกาวิละ จังหวัดเชียงใหม่ และหอประชุมใหญ่ มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง จังหวัดลำปาง บรรยากาศความสนุกสนานจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศของการแสดงที่ผ่านมากันเลยครับ
ในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ทำให้กำลังพลได้รับความสนุกสนานครับ แล้วก็ มีบางสิ่งบางอย่างที่ทาง ดนตรีโดยเฉพาะ ได้สอดแทรกเรื่องโครงการความรักชาติทำให้มีความรู้สึกว่าอย่างน้อยน้องๆทหารใหม่ เราก็จะได้ ซึมซับ โดยเฉพาะเรื่องโครงการความรักชาตินะครับ
เป็นอะไรกันบ้างครับข่าวสารที่เรานำฝากท่านผู้ชมกันในครั้งนี้ และในครั้งหน้าเราจะมีข่าวสารอะไรบ้างที่ท่านผู้ชมได้รับติดตามชมกันบ้างโปรดติดตามรายการ Soft News รายการที่รวบรวมข่าวสารภายในหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ และขอฝากอีกหนึ่งรายการดีๆจากทีมงานยิ้มกว้างที่จะมาสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับผู้ชมผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้และพวกเราสองคนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนและพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ